สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีความรู้มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำพระเกจิจังหวัดตรังอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นเกจิที่เก่านะครับ เป็นพระที่สร้างประมาณปีพศศูนย์กว่านะครับนี่นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเอียดนะครับ หลวงพ่อเอียดวัดเขากอบนะครับ หลวงพ่อเอียดจังหวัดตรังเนี่ย นอกจากหลวงพ่อเอียดวัดหนองช้างเล่น หลวงพ่อเอียดวัดทุ่งหินผุดนะครับ ยังมีหลวงพ่อเอียดอีกหลวงพ่อนึงครับ อีกท่านนึงนะครับ นี่คือหลวงพ่อเอียดวัดเขากอบนะครับ เป็น เป็นพระเกจิที่สร้างปีพศลึกเหมือนกันนะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับ สองห้าศูนย์สาม นะครับ นี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็น เป็นเหรียญที่เก่านะครับ สร้างปีศูนย์กว่าเนี่ยถือว่าเก่าใช้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาศึกษากันนะครับว่าหลวงพ่อเอียด อ่า วัดเขากอบนะครับ รุ่นแรกนะครับ ผมมีเทคนิคมีวิธีการดูเนี่ยประมาณไหนนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ชื่อของท่านคือพระ อนุสารนะครับ โสพลนะครับ พระอนุสารโสพล ด้านหลังก็จะมีเขียนบอกไว้นะครับว่าที่ระลึกในงานบริจาคทรัพย์ สร้าง โรงพระอุโบ โรงพระอุโบสถนะครับ วัดเขากอบนะครับ นี่เขียนพศบอกไว้นะครับ สองห้าศูนย์สาม นะครับ สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสาม ก็ถือว่าเป็น เป็นปีพศที่สร้าง สร้างลึกนะครับ เป็นปีพศที่ลึกพอสมควรนะ ศูนย์สาม เดี๋ยวเราวันนี้เรามาศึกษากันนะครับ ว่าผมมีเทคนิคมีวิธีการดูเนี่ยประมาณไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้แกะกรอบนะครับ อันนี้ขออนุญาตแกะกรอบนะครับ
นี่อะไรเนี่ย คุณคิดอะไรอยู่เขากินของพวกนี้ไม่ได้
สักครู่นะครับ
ฉันจดรายการอาหารไว้ แล้วตอนนี้ พ่อกินก็พอได้นะ อาชามานี่หน่อย ถ้าคุณทำร้ายพ่อนะฉันไม่ไว้ใจคุณหรอก
หลักๆเหรียญรุ่นนี้ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ที่พบเจอบ่อยที่สุดนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงกะไหลทองแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นทองแดงกะไหลทองนะครับ และมีทองแดงไม่มีกะไหลทองก็มีนะครับ ทองแดงไม่กะไหลทองก็มีแต่อันนั้นผมไม่ค่อยพบเจอนะครับ แต่มีนะครับ มีมีมี ส่วนที่พบเจอบ่อยๆ คือเนื้อทองแดงกะไหลทองเนี่ย นี่กะไหลทองเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ อ่า ออกแล้วนะครับ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าผมมีเทคนิคมีวิธีการดูเนี่ยประมาณไหนนะครับ องค์นี้นะครับเหรียญนี้เนี่ยกระไหลทองเนี่ยจะติดไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนมากส่วนใหญ่นะครับ พระรุ่นนี้กระไหลทองเนี่ยจะติดไม่ค่อยเต็มนะครับ จะเป็นกระดำอาจจะเป็นจุดด่างๆดำๆแบบนี้เสียบ้างนะครับ บางองค์ก็ติดดีติดเยอะก็มีนะครับ ติดเต็มก็มีนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรก พระรุ่นนี้นะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนเส้นสายลายยันเนี่ยเยอะนะครับ เห็นไหมครับ พื้นเหรียญเนี่ย พื้นเหรียญจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ อันนี้คือพระที่เขาแกะพศศูนย์กว่าเนี่ย แม่พิมพ์มกของเขาเนี่ยเขาแกะออกมาสวยงามนะครับ แกะออกมาสวยงามเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ ขนาดพื้นเหรียญเนี่ยยังมีเส้นเสี้ยนวิ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนวิ่งคมๆเลยนะครับ นี่
ไม่ใช่เจ้าชู้จ้ะ
เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนเนี่ยวิ่งทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ วิ่งทั่วพื้นเหรียญ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังพื้นเหรียญเนี่ยก็จะตึงเรียบนะครับ ตึงเรียบและมีเส้นเสี้ยนนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนวิ่งจากแนวดิ่งเนี่ย เส้นเสี้ยนวิ่งในแนวดิ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่เส้นพื้นเหรียญครับ เส้นพื้นเหรียญเนี่ยบริเวณนี้เห็นไหมครับ จะมีเส้นเสี้ยนเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนต่างๆครับ การแกะบล็อกแกะแม่พิมพ์ของเขาเนี่ยแกะได้สวยงามนะครับ พระยุคแต่ก่อนเนี่ย พระยุคแรกๆเนี่ยจะแกะออกมาสวยงามนะครับ ไม่เหมือน ไม่ค่อยเหมือนยุคนี้ครับ ยุคนี้เขาแกะออกมาละเอียดนะครับ แกะออกมาละเอียด แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาแกะออกมาแบบหยาบๆ แบบไม่ค่อยละเอียด ไม่ค่อยพิถีพิถันนะครับ แต่มีความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ดูพื้นเหรียญเนี่ย พื้นเหรียญจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ ดูที่ องค์พระนะครับ องค์พระเนี่ยก็จะมีความเด่นชัดนะครับ จะแกะออกมาเนี่ยจะคมชัดนะครับ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับ แกะออกมาเนี่ยจะคมชัดนะครับ ดูที่สังกติ ดูที่จีวรนะครับ เห็นไหมครับ นี่สังกติเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนต่างๆ เห็นไหมครับ นี่เส้นเสี้ยนต่างๆครับ วิ่งเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูที่แขนเห็นไหมครับ แขนเนี่ยจะแกะออกมาเป็นธรรมชาตินะครับ จะมีเส้นเลือดอะไรต่างๆเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ดูซอกคอซอกอะไรเนี่ย จะมีเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบดูนะครับ ดูที่รองนั่งหรืออาสนะนะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูที่ไอ ที่ ขอบขอบด้านล่างครับ ขอบด้านล่างเนี่ยจะแกะออกมาคมๆนะครับ นี่จะแกะออกมาเป็นเป็น เม็ดคมๆชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ที่รองนั่งก็จะแกะออกมาเป็นยันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเป็นอะไรอ่ะ เป็นลาย ลายนะครับ นี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลัง เอาเดี๋ยวดูตัวหนังสือครับ ตัวหนังสือก็เขียนว่าพระอนุสารนะครับ พระอนุสารโสพลนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่านะ ตัวหนังสือก็จะแกะออกมาเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติ คมชัดนะครับ คมชัด นี่ประมาณนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ดูที่พื้นเหรียญเป็นอันดับแรกเป็นสิ่งสำคัญนะครับ พื้นเหรียญจะตึงเรียบนะครับ ตึงเรียบและมีเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ นี่ตึงตึงเรียบเรียบและมีเส้นเสี้ยนนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพัดยศนะครับ เห็นไหมครับ พัดยศนี่เห็นไหมครับ พัดยศเนี่ยจะแกะออกมาคมชัดนะครับ คมชัดมีมิตินะครับ บางองค์จะแกะจะปั๊มซ้อนนะ บางองค์มีนะครับ องค์ที่ปั๊มซ้อนซ้อนเนี่ย องค์ไหนที่ปั๊มเหรียญไหนที่ปั๊มซ้อนเนี่ยสวยนะครับ สวย เหมือนเหมือนพัดยศเนี่ยจะมีอยู่สองอันนะ จะมีอยู่สอง สองอันนึงเนี่ยสวยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นแตกตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เส้นแตกตรงพื้นเหรียญตรงเนี้ยอันนี้แตกคมๆชัดๆนะครับ นี่เส้นขนแมวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือก็จะเขียนว่าที่ระลึกในงานบริจาค ทรัพย์สร้างพระ สร้าง โรงพระอุโบสถนะครับ วัดเขากอบนะครับ เขียนพศไว้ชัดเจนนะครับ ปี สองห้าศูนย์สาม นะครับ สองพันห้าร้อยสาม ถือว่าเป็นพระที่เก่าพอสมควรนะครับ ลึกพอสมควรครับ มาดูที่ผิวกะไหล่นะครับ กะไหล่เนี่ยจะต้องแห้งนะครับ เห็นไหมครับ นี่กะไหล่จะต้องแห้งนะครับ อันนี้เป็นกะไหล่เดิมนะครับ ไม่ใช่กะไหล่ใหม่ แต่ บังเอิญว่าตอนที่เขา ทำกะไหล่เนี่ยจะติดไม่เต็ม ติดไม่ติดไม่เต็มพื้นเหรียญเห็นไหมครับ มี มีหลายเหรียญครับ มีเยอะนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปลารุ่นนี้ที่ทำกะไหล่ไม่เต็มแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กะไหล่ไม่เต็มนะ แต่ดูบริเวณที่ติดเต็มนะครับ เห็นไหม กะไหล่จะแห้งนะครับ กะไหล่จะแห้งนะครับ สร้างปีพศศูนย์สาม ก็หกสิบ หกสิบกว่าปีนะครับ หกสิบสองปีนะ เห็นครับ นี่กะไหล่ด้านหลังเนี่ยจะแห้งนะครับ จะแห้ง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองส่องดูนะครับ ลองส่องดู อันดับแรกผมชอบดูที่พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนเนี่ยจะวิ่งเป็นเส้นคมๆนะครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนต่างๆเนี่ยจะวิ่งเป็นเส้นคมมากนะครับ นี่วิ่งทั่วพื้นเหรียญครับ เออ แปลกเหมือนกันนะครับ พระปีศูนย์กว่าเนี่ยจะสร้างเนี่ยสร้างบล็อกเขาสร้างบล็อกเนี่ยมาสวยงามนะครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนพระสมัยนี้นะครับ พระสมัยนี้จะสร้างมาแบบเรียบร้อย แบบเรียบร้อยแบบ แบบคมๆเรียบร้อยอ่านะ แต่พระสมัยก่อนเนี่ยจะสร้างมาแบบ แบบบ้านๆนะ แบบบางบ้านเป็นพิมพ์บ้านๆเนี่ย เห็นไหมครับ ดูเส้นต่างๆครับ เส้นเสี้ยน เส้นเสี้ยนต่างๆครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูเส้นเสี้ยนเหนือศีรษะเห็นไหมครับ เหนือศีรษะเหนือองค์พระนะครับ นี่ ประมาณนั้นนะครับ ดูใบหน้าใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ องค์นี้จมูกก็ไม่ค่อยสวยครับ พระถือว่าไม่ค่อยสวยแต่สภาพก็น่ารักนะครับ พระปีศูนย์สามสภาพนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูในดูในดวงตาในเม็ดตาเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนอยู่ด้วยเห็นไหมครับ นี่จะมีเส้นเสี้ยนเส้นขนแมวที่เกิดจากรอยของพื้นเหรียญนะพื้นเหรียญ ดูที่แก้มเห็นไหมครับ นี่ดูที่แก้มหลวงพ่อนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนต่างๆ เป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้ครับ ดูที่ใบหูนะครับ ซอกใบหูก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ดูใบหูฝั่งนี้ก็จะมีเส้นเสี้ยน เหมือนกันนะครับ ดูที่คอเห็นไหมครับ ดูที่ในซอกคอเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มไปหมดนะครับ เออ เหรียญรุ่นนี้มีเส้นเสี้ยนเยอะจริงๆนะครับ ดูที่สังกติเห็นไหมครับ นี่สังกติจะแกะออกมา สวยงามนะ สวยงามคมชัดเป็นธรรมชาตินะครับ แต่เต็มไปด้วยเส้นเสี้ยนนะครับ เห็นไหมครับ พระรุ่นนี้นะ เส้นเสี้ยนเขาจะเยอะนะครับ ดูที่แขนนะครับ ดูที่แขนเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติ จะแกะออกมาเป็นธรรมชาติเป็น นี่เห็นไหมครับ มีเส้นเลือดอะไรติดเด่นชัดนะครับ ดูในซอกแขนนะครับ ในซอกแขนจะมีเส้นเสี้ยนเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนต่างๆนะครับ ดูฝั่งนี้เหมือนกันครับ ฝั่งนี้แกะออกมาคมชัดสวยงามนะครับ จีวรที่อมแขนอยู่นะครับ ดูมือนะครับ เห็นไหมครับ นี่มือ มือเหรียญนี้เนี่ยจะปั๊มแบบซ้อนๆครับ ปั๊มแบบซ้อนๆ ปกติมือจะไม่ซ้อนแบบนี้นะ เหรียญนี้เป็นมือแบบแบบกระเยื่อนแบบซ้อนๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ดูดูเข่าดูขาอะไรของหลวงพ่อเนี่ย จะแกะออกมาเป็นเส้นเสี้ยนมีชีวิตชีวานะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูที่อาสนะนะครับ อาสนะที่รองนั่งเนี่ย ไอ้ด้านล่างเห็นไหมครับ ด้านล่างที่เป็นนี่เม็ดด้านล่างเนี่ยจะแกะออกมาคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ จะแกะออกมาคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ จะแกะออกมาคมคมชัดๆเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ ดูที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเนี่ย แกะออกมามีมิตินะครับ มีมิติ เห็นไหมครับ นี่เหนือเหนือรอเรือเนี่ยก็จะมีเส้นขนแมว เห็นไหมครับ เส้นขนแมวไปชนกับขอบเหรียญ สระอะเนี่ยสระหะก็จะมี ตัวตัวบนเนี่ยก็จะมีปลายหางแหลมๆนะครับ ปลายหางแหลมๆ นี่ดูตัวสกศาลานะครับ สกศาลาหางของสกศาลาด้านบนเนี่ย จะมีเส้นที่ไปชนบรรจบกับขอบเหรียญนี่ประมาณนี้นะครับ ดู ดู สระสระอะไรเนี่ยสระไม่เห็นอากาศไม่ใช่ดีนะอ่าสระสระอานะเห็นไหมครับเหนือตัวนอหนูอ่ะ เห็นไหมครับจะแหลมแหลมไปจนขอบเหรียญเหมือนกันนะครับดูที่ สระโอกับตัวสคสลาเนี่ยจะมีเส้นขีดเส้นเส้นพื้นเหรียญขีดเข้าหากันนะครับดูที่ปลายหางของตัวสคสลาก็จะแหลมนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับอันนี้คือด้านหน้านะครับสภาพเหรียญนี้ก็ยังค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับค่อนข้างจะสวยกระไหลตองไม่เต็มนะครับแต่ก็ยังสวยอยู่นะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ดูที่พื้นเหรียญเป็นอันดับแรกเป็นสิ่งสำคัญนะครับพื้นเหรียญก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ เห็นไหมครับนี่จะมีเส้นเสี้ยน วิ่งในแนวดิ่งลงมานะครับวิ่งในแนวดิ่งลงมานะครับเห็นไหมครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เส้นเสี้ยน บนพื้นเหรียญนะครับบนพื้นเหรียญและดูที่เส้นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเส้นตรง พัดยศและตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นแตะคมๆอยู่หนึ่งเส้นนะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับดูที่พัดยศนะครับ นี่ เห็นไหมครับแกะออกมาสวยงามนะครับสวยงามเป็นธรรมชาตินะครับจะปลายเนี่ยจะเป็นสันแหลมๆเห็นไหมครับนี่จะเป็นร่องเป็นสันแหลมๆนะครับตรงปลายด้านบนนะครับ และตรงในซอกเนี่ยในซอกเห็นไหมครับจะมีแกะ แหลมๆเกินๆอยู่บ้างนะครับจะมีแกะแหลมๆเกินๆอยู่บ้าง ประมาณนี้นะครับนี่ดูการแกะบล็อกการแกะแม่พิมพ์ดูความเป็นธรรมชาติต่างๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ดูด้ามของพัดยศนะครับด้ามของพัดยศเนี่ยก็จะแกะ มีด้านข้างแหลมๆประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับแกะเกินๆแหลมๆอ่าเห็นไหมครับนี่นะครับ ดูตัวหนังสือนะครับดูตัวหนังสือตัวหนังสือก็จะแกะออกมาสวยงามนะครับเหรียญนี้ตัวหนังสือยังไม่ล้มนะครับถือว่ายังไม่ล้ม นี่ นะครับการแกะตัวหนังสือก็จะแกะประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ พื้นพื้นของตัวหนังสือก็จะมีเส้นจากพื้นเหรียญครับเห็นไหมครับพื้นฐานพื้นหลังของตัวหนังสือนะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งถัด คมๆนะครับเส้นพื้นเหรียญวิ่งคมๆนะครับประมาณนี้นะครับมาดูที่การเจาะหูเหรียญนะครับการเจาะหูเหรียญก็จะมีรอยพลิ้นและตั้งๆนะครับเห็นไหมครับนี่รอยพลิ้นพลิ้นตั้งๆประมาณนี้นะครับหูเหรียญเบสิกการเจาะหูเหรียญทั่วไปทั่วไปนะครับประมาณนี้นะครับการเจาะหูเหรียญดูบริเวณขอบของเหรียญครับขอบของเหรียญก็จะมีรอย รอยแบบซ้อนๆนะครับรอยแบบซ้อนๆ เห็นไหมครับ นี่ครับขอบเหรียญนะครับด้านล่างหูเหรียญเนี่ยจะมีรอยซ้อนๆนี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีรอยซ้อนๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญ ขอบเหรียญฝั่งนี้ก็จะมีรอย รอยขนแมว รอยพื้น นี่เห็นไหมครับ วิ่งบนขอบเหรียญบางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูที่ผิวกระไหลหน่อยนึงครับ ผิวกระไหลจะต้องแห้งนะครับ นี่เห็นไหมครับ จะต้องแห้งแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะต้องไม่สดเกินนะครับ ผิว ผิวเนี่ยจะต้องไม่สดเกินนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ นี่ด้านหน้าดูที่ผิวขลายนะครับ ขลายจะต้องติดแห้งนะครับ และที่สำคัญคือพื้นเหรียญเส้นบนพื้นเหรียญเนี่ยจะต้องคมชัดนะครับ จะต้องคมชัดนะครับ พระทำผิวใหม่เนี่ยพื้นเหรียญจะไม่ค่อยคมนะครับ พื้นต่างๆ เส้นต่างๆเนี่ยจะตื้นนะครับ จะตื้นไม่คมแบบนี้นะครับ การพระที่ผ่านการทำผิวมานะครับ ดูที่ตัวตัดหน่อยนะครับ นี่ตัวตัดก็จะตัดหยาบๆประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวตัดจะตัดหยาบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านล่างก็จะมีเนื้อล้นๆเกินๆนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ นี่เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ด้านบน ด้านบน ข้างๆ ข้างๆหูเหรียญตรงบ่าหูเหรียญก็จะมีเนื้อล้นๆเกินๆเห็นไหมครับ นี่นะขอบล้นๆเกินๆประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะจำง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีติ่ง เห็นไหมครับ นี่ข้างหูเหรียญนะครับ ข้างหูเหรียญจะมีติ่งแหลมๆอยู่หนึ่งติ่ง นี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวตัดผมไม่ค่อยจำเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าส่องแล้วพิมพ์หน้าหลังถูกต้องเนี่ยก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นของแท้นะครับ ดูแล้วพิมพ์ด้านหลังถูกต้องเนี่ย ตัวตัดเราก็ดูเป็นองค์ประกอบอยู่ไว้บ้างนะครับ ไว้บ้าง เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีขอบล้นๆเกินๆอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ตัวตัดจะมีรอยเป็นติ่งเป็นติ่งเยอะนะครับ เห็นไหมครับ นี่รอยเป็นร่องเป็นร่องเยอะนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวตัดประมาณนี้นะครับ นี่ดูรอยเจาะหูเหรียญครับ รอยเจาะหูเหรียญก็จะปลิ้นเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ปลิ้นเยอะนะครับ ปลิ้นปลิ้นตั้งๆนะครับ อันนี้เป็น เป็นเทคนิคการดูนะครับ หลวงพ่อเอียดวัดเขากอบนะครับ หลวงพ่อเอียดวัดเขากอบเนี่ยก็เป็น เป็นเกจิหนึ่งนะครับ ที่ ที่คนในพื้นที่มีเขาเคารพนับถือนะครับ นี่เห็นไหมครับ พระปศลึกนะครับ ปศลึกนะครับ ปีศูนย์สามนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ ไม่ใช่พระใหม่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสาม ถ้าเกิดว่าใครมีพระนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีพระอยากจะให้ผมดูอยากจะแบ่งปันนะครับ ก็ลอง add ไลน์มา add ไลน์นะครับ แล้วส่งรูปมาดูนะครับ เบอร์โทรผมก็ใช้เบอร์โทรนี้ครับ ไอ ดี ไลน์ข้อค้นหาด้วยเบอร์โทรผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ